Hello guys, my name is Junior. Today we're back with คุณยายกับหลาน
สวัสดีจ้ามื้อนี้คุณยายกับจูเนียร์ก็มาสวนหลวงคือเก่าจ้าสิพาจูเนียร์ไปปั่นเรือจ้าเพราะว่า
Yes, now let's go. Follow me.
มื้อนั้นน่ะเพิ่นอยากปั่นเรือแต่ยายบ่พาลง <laughs> ยายว่ายายปั่นบ่ได้นะจ้ะมื้อนี้เพิ่น
Yes. Okay, let's go.
ไปเบิ่งจูเนียร์ปั่น
Okay,
เรือเนาะจ้ะ
I'm gonna show you where to go.
ดอกไม้งามๆสวนหลวงเดี๋ยวคุณยายสิถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวไปหอดดอกไม้กันเนาะจ้ะเนาะ
That's pigeon. Bird pigeon.
นกเนาะจ้ะเนาะ
Hello guys, let's go. You see the boats? Yeah, we're gonna go there. Oh, it's a big tree.
ดกแท้เอาบ่ถึง ยม มายมมายม ปีน้ำมีแตนนะ
Oh my. Look at that.
แตนอะไรรังแตน
อุ้ย
วันนั้นยายยังวิ่งเลย วันนั้นยายวิ่งหนีรังแตนน่ะ มันอะไรอ่ะ คุณติดเล่นนี้หังแตน แตนไม่
มีต่อแตน
ตัวต่อตัวแตนนั้นเนี่ย
ได้กับตัวต่อ
ใส่หมวกครับ
ทำไม
ต้องใส่
อ๋อ มันเย็นมากเลยนะ ก็ได้ใส่
ที่มันมีหนามแล้วเนาะระวังต่อแตนให้ดีเถอะมีต่อแตนนี่จ้ะดอกคัดเข่าบ้านเฮาดินนี่ ดอกคัดเข่าสวนหลวงก็มีดอกคัดเข่าให้เบิ่งเห็นบ่เขาก็ว่ามันสิสูญพันธุ์แล้วบ้านเฮามีแต่ตัดถิ่มแต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าเสียมาอนุรักษ์ไว้เห็นบ่นี่ดอกมันหอมๆยอดมันก็กินได้อะ
Alright guys, now we're gonna go on this path. Now follow me. Now follow me.
โอ้ยยอดมันก็กินได้
Alright. Come on, follow me.
มาสมหัวแต่บักย่อม
Okay, so this is the plan. We go there and then we go there. We go straight forward and then we're gonna take a Left. Okay, we're gonna do that. We're gonna take a left. I need a break. Go
ไม้ต้นงาม
left. So much bird. So much bird. Oh my God ระวังนะเนี่ย
ไม่
ดู
เป็นไร
ผมเห็นเอาไว้ตรงกลางมันมีไม้ Alright, done. Now
เรืออยู่ทางไหนทาง
we're gonna take a left.
นู้นเนี่ยทางนู้นนะ
We're gonna take a far left. We're gonna take, oh, flower. Flower. Oh, behind.
เอ้า มันมีเรืออยู่ฝั่งโน้น
แล้วรู้ไงก็เราไป
อ๋ออยู่ตรงนี้ก็มีเหรอ มีไหม
Flower, flower, flower. Ah, cowboy.
ไกล เหมือนในผักกระแยง
Is this even legal?
ไม่ใช่ มีจังเลย ต้นปลูกเหรอ โอ้ ดูดอกไม้ค่ะดูดอกไม้ค่ะ ไปดูดอกไม้นะ ไปกี่นาทีแล้ว ลงดอกไม้มองนี้ กำลังแต่งดอกไม้กำลังแต่งปลูกไม้
ดอกไม้เหมือนกันหมดเลย
ฮะ
ไป ก็ ไปแอเรียอื่น ไปที่อื่นนะเป็นดอกไม้
เฮ้ยเดี๋ยวตกลงไปในคลอง เหียตกลงไปในคลองนะ
โอ้
นั่นนั่น
โอเค ดูสิฮะเหมือนรูปหน้า
เนี่ย
เหมือนรูปหน้ายิ้ม
<laughs> รูปหน้ายิ้ม
น่ากลัว
<laughs> ไม่มีใครปั่นไม่มีใครอยู่นะเรือ
ป่า <laughs> Make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share your friend and family. Make sure to comment down below. Oh, there's a duck. Oh, crap.
โอ้ย บอกแล้ว
อ๋อไม่มีอะไร ครับ นี่ไง จมน้ำหรือเปล่า ไม่จมน้ำหรอกแค่อยากให้ดูต้นตา Alright, we're gonna go on adventure. Ooh.
เนี่ย
Ooh.
วันนี้ผมจะมาอะไรก็พูดกับกล้องไป
Today I'm going to ride a boat, aka a goose. Alright, we're gonna go $50. We're gonna ask.
จูเนียร์มานี่ลูก กี่นาทีละ9 นาที โอ้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งจูเนียร์ลงเล่นเรือค่ะ ปั่นเรือ เดินมา <laughs> เดินมาผุนแต่ผุนไกลๆผุน คลิปนี้นี่จูเนียร์ มาจบคลิปอะไรคลิปก่อนลูกมา กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า คุณยายกับหลานๆค่ะ
ใครอยู่อ่ะ
กดติดตามในเด้อจ้า จูเนียร์มาปั่นเรือหมดนี้ <laughs> มาสวัสดีจ้า สวัสดีครับก่อนมา
อ๋อจะไม่ปั่นเหรอ
บ้านที่ลูก
เอาเราจะปิดเหรอ
เดี๋ยวเขาก็เดินมา ปิด คลิปก่อน
Make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share with your friend and family. And make sure to comment down below and support us. Bye bye. สวัสดีครับ.